คนไข้มีปัญหาว่าเป็นเบาหวานมานานหลายปี แล้วก็มาหาเราด้วยไปเหยียบเศษแก้วแล้วก็มีแผลที่ฝ่าเท้า และแผลมันไม่หายสักทีนะครับ วันนี้ก็มาดูว่าแผลมันหายไหมเท้าผิดรูปเป็นยังไง ก็เดี๋ยวเราดูเท้ากันเลยละกันนะครับก็จะเห็นว่า
ครับ ยังไงครับ
เท้าด้านขวานี่รูปเท้ายังปกติ
ครับผม
นะครับ เห็นเท้าด้านซ้ายไหม เท้ามันแปรมันเบ้
เบี้ยวออกไปด้านข้าง
เบี้ยวออกไปด้านข้างนะครับ
ครับ
ซึ่งภาษาแพทย์เนี่ยอย่างนี้เขาเรียกว่าเท้าแบน
อืม
แล้วก็มีปลายเท้าบิดออกไปด้านนอกนะครับ
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากกระดูกเนี่ยมันทรุดไปละ ลักษณะกระดูกตรงเนี้ยนะครับ
อืม
ตรงกลางฝ่าเท้าเนี่ยมันทรุดลงไปเลยนะครับ จากการที่มีความเสื่อม แล้วคุณป้าไม่รู้สึกนะครับ คือข้อมันคงเคยอักเสบ และกระดูกมันก็เลยทรุดไป
อืม
แล้วก็คุณป้าก็ยังไม่เจ็บ เพราะว่าปลายประสาทมันไม่ดี ก็เดินไปจนเท้าเบี้ยวไปเรื่อย
ที่ที่ ที่คุณหมอบอกว่า อ่า ปลายประสาทมันไม่รับรู้เนี่ย คือเกิดจากโรคเบาหวาน
ครับ เกิดจากเบาหวานครับใช่
พอเป็นเบาหวานปั๊บ ปลายประสาทมันไม่รับรู้
ครับ
พอเรา
เหยียบไปกระดูกมันทรุดก็ไม่เจ็บ
เหยียบ
ก็เหยียบต่อไปอีก
จนมันเบี้ยวออกด้านข้าง
จนมันเบี้ยวออกไปด้านข้าง ใช่ครับ ก็จะเกิดการอักเสบ แล้วก็ซ่อมตัวเองจนมันหายเจ็บ
ครับ
แต่คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยกลไกนี้มันหายไป
อุ้ย
นะครับ ก็เลยทำให้เกิดแผลเกิดอะไรได้ง่าย
คือมันไม่เจ็บ พอไม่เจ็บก็เดินไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ บางคนเนี่ยมีเศษหินอยู่ในรองเท้า และหินมันก็ทิ่มไปทิ่มมาทิ่มมาทิ่มไปถูไปถูมา
ยังไม่รู้สึกเลย
ยังไม่รู้สึกเลย ถอดออกมาอีกทีเลือดเต็มถุงเท้า
โอ้โห
นะครับ แต่ไม่เจ็บ
ไม่ แล้วตอนนั้นคุณป้าก็ไม่เจ็บจริง
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บครับ
ๆแก้วบาดก็ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บค่ะ
เฮ้ยเหลือเชื่อผมเพิ่งเคยได้ยิน
ครับ อันนี้
จนจนจนแผลที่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 ตามมานะขาข้างเนี้ยแดงก่ำเลย
ครับ
ครับ
ถึงได้มาหาหมอ
อืม
ก็จะทำให้เกิดเท้าผิดรูปและยังไม่ไม่มีอาการ
อืม
เอ่อ ไม่รู้ตัว
เห็นแล้วกระดูกทรุดมันไม่เป็นรูปเหมือนที่เราเห็น
ครับก็กระดูกทรุดแต่ว่าด้านข้างนะครับ ด้านข้างจะมีกระดูกนูนออกมานิดเดียวเห็นไหมตรงนี้มันจะนูน
ครับ
แต่ว่ามันยังอยู่แนวเดียวกับส้นเท้ากับปลายเท้า
อืม
อันนี้ยังโชคดี เพราะว่ามันยังไม่ทิ่มพื้น
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะส่งไปทำรองเท้าพิเศษ
อ๋อ
นะ เหมือนที่คุณป้าใส่อยู่นะ
อืม
อัน
ใช่
ครับนะ
นี้คือ
เป็นรองเท้าพิเศษ
ใช่
อ๋อ ตัดมาเฉพาะเท้าคุณป้าเลย
สำหรับ เราก็จะปั๊มรูปเท้าเพื่อที่จะให้น้ำหนักกระจายทั่วๆไปแล้วรองเท้ามันจะนิ่ม
ครับ อืม นิ่มมาก อืม
โดนแล้วก็ไม่เจ็บนะ เพราะฉะนั้นการรักษาก็คือปรับรองเท้าอย่างเดียว
อ๋อ
บางคนไม่โชคดีอย่างนี้ คือมันเบี้ยวเยอะ เราต้องมาแก้เรียงกระดูกใหม่
โอ้โห
ก็คือไปทำให้มันหักใหม่
อืม
แล้วก็มาเรียงให้มันตรง
ครับ
เพื่อ เพื่อพูดตรงๆคือรักษาเท้าไว้ไม่ให้ถูกตัด
อืม ครับ
เพราะว่าถ้าเบี้ยวมากๆแล้วมันจะเกิดแผลเรื้อรัง
อืม
และรักษาไม่หายก็จะต้องถูกตัด
คนทั่วไปที่ดูรายการเนี่ยนะ
ครับ
ควรจะทำตัวยังไงดีคุณหมอครับ
ครับ อย่างแรกเลยนะครับ กลับไปคุมเบาหวาน
คุมเบาหวานก่อน
สำคัญที่สุดแล้วก็ได้ผลดีที่สุดนะครับ
อะฮะ
แต่ว่าทำยากที่สุด นะคือ ตามใจปากส่วนใหญ่
มันพฤติกรรมการรับประทานอาหาร
ใช่ครับคือเมืองไทยอาหารเยอะ
อืมมัน
มันจะมีน้ำตาลในเลือดและน้ำตาลสะสมนะครับ ถ้าคุมน้ำตาลในเลือดได้ดี แต่น้ำตาลสะสมไม่ดีแปลว่าระหว่างวันมีความสวิง
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นต้องคุมน้ำตาลสะสมให้อยู่นะครับ ถ้าน้ำตาลสะสมดีไอการถูกทำลายของปลายประสาทส่วนปลายก็จะน้อย ก็จะไม่ขึ้นตา จะไม่ไปไต จะไม่ไปเท้า นะครับ พวกนี้ป้องกันได้ดีที่สุดเลย